สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
คุณธรรม กล้า เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชา
โอ้ทำไมมันคันอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเอาเลยก้อย นี่สองคนไปแวะที่ร้านก็ก่อนดิ
โอ้ยพี่โทรไปแวะหรอกแหมเนี่ยจะไปซื้อยาแก้แพ้คันหมดแล้ว
ไปก้อย
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
หัวหน้ามา
อ้าวหัวหน้าไปไหนกันมาครับเนี่ยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณภูมิเท่จังเลยอะค่ะ
อ๋อพอดีไปทำงานอยู่ท้ายซอยมานะครับ ว่าแต่นี่เราสองคนไปทำอะไรมาถึงคันขยเยอกันแบบเนี้ย
โอ้โหก็ใหญ่ก้อยเลยสิครับหัวหน้าพาผมไปดูสารพิษอยู่แถวคลองท้ายซอยนู่นนะครับ
แกต่างหากที่ชวนฉัน
แก
นี่หยุดเลยครับไม่ต้องเถียงกันผมรู้แล้วว่าสองคนนี้เป็นอะไรอ่ะคุณมนบอกดิ
นี่ไปโดนสารพิษท้ายซอยมาดิ แล้วอาการเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อก็แค่คันนี้นิดหน่อยอะครับแต่ก็เกาอยู่ตลอดเลยครับ
แปจ๋าเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมคุณภูมิพาเจ้าหน้าที่มาเยอะแยะขนาดนี้อะคะ
คืออย่างนี้นะครับพอดีว่าทางสบคของเรานะครับได้รับแจ้งผ่านทางสายด่วน 199 นะครับว่ามีคนลักลอบนำสารเคมีหรือว่ากากพิษนะครับประเภทแอมโมเนียมไนเตรตไปทิ้งบริเวณกองขยะท้ายซอยหมู่บ้านของเรานะครับและที่สำคัญเราก็ได้ประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ลักลอบที่นำเข้าและก็ให้ผู้ที่นำเข้านะครับนำสารเคมีต่างๆที่อยู่ท้ายซอยของเรานะครับออกไปดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
หัวหน้าครับอย่างนี้ยิ่งสารเคมียิ่งเยอะยิ่งก็อันตรายมากแล้ว หน่วยเรามีคนแค่นี้มันจะไหวเหรอครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีคนยังอยู่แค่นี้นะครับแต่เราก็เล็กพริกขี้หนูนะครับและที่สำคัญนะครับหน่วยปฏิบัติการตอบโต้สารเคมีของทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครของเรานะครับก็ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำนักอนามัยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะครับของสำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตทั้ง50 เขตฝ่ายเทศกิจฝ่ายศึกษาและก็ศูนย์บริการสาธารณสุขทั่วทั้งกรุงเทพมหานครและกรมควบคุมมลพิษด้วยครับที่ดำเนินการนะครับในการที่จะเก็บแล้วก็ดำเนินการเอาไปทำลายด้วยครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าบูรณาการใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องหมวยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีตัวอย่างยกให้ฟังเลยนะครับในกรณีที่เกิดเหตุรถบรรทุกสารเคมีพลิกคว่ำแล้วเราได้รับแจ้งผ่านทางสายด่วน 199 นะครับทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครของเราก็จะจัดส่งชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับเพื่อไปกันพื้นที่ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อันตรายนั้น ออกไปอยู่ยังพื้นที่ที่ปลอดภัยมากที่สุด หลังจากนั้นนะครับจะมีชุดปฏิบัติการตอบโต้สารเคมีของเราเข้าไปในพื้นที่พร้อมด้วยอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่ทันสมัย และเข้าไปในพื้นที่อย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ และเก็บสารตกค้างต่างๆนะครับในที่เกิดเหตุนั้นส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการตรวจพิสูจน์ รวมไปถึงส่งไปทำลายด้วยครับ
<laughs> ครั้งนี้นะครับหัวหน้าต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้าโลดที่สอดรู้สอดเห็น
ครับ
ที่รีบโทรแจ้งได้ทันเวลา
ใช่
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ใช่ฉันถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉันนะ ทั้งซอยคงจะดมแอมโมเนียกันหมดแล้วล่ะ
ขอขอบคุณทุกคนในชุมชนแห่งนี้อยู่ดีนั่นแหละครับ ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นหูเป็นตาให้กับทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ แต่มีข้อพึงระวังเอาไว้นะครับ ว่าห้ามไปสูดดม สารเคมี หรือว่าสารพิษโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติงานเองดีกว่านะครับ หากพบเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสารเคมีรั่วไหลน้ำมันรั่วไหล หรือแม้แต่อัคคีภัยหรือสาธารณภัยต่างๆนะครับ โทรหาเราได้ครับที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับ ง่ายๆ สายด่วน 199 ครับ
อะไรพี่โรด
แต่ว่าตอนนี้ใคร ปล่อยแก๊สแอมโมเนียออกมา กินซะหึงเยอะโอ้โห โอ้โหรักคัน
ไม่มีอะไรครับคือเร่งครับ นอกจากว่าจะมีแจ็คมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีกากตามมาอีกเป็นระยะระยะไม่ไหว
เอาแบบโอ้โหทั้งคันทั้งเหม็นนี่
เชี่ยวชาญ
แต่เราด้วย
รวมพลัง
อัคคีภัย สาธารณภัย เรียกใช้ 199
นี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหานกล้า แม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่าง